ยังไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นเลยครับตอนนี้แต่เห็นน้องเฟิร์นทำกับพิยุทธ์อยู่ตลอดครับก็น่ารักครับ
ครับ ครับ
น้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เก่งมากด้วยครับ
ถ้ากรรชัยชมว่าน่ารักนี่น้อง อ๋อเล่น
ครับ
พี่ยุทธครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ยุทธครับ ขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้ครับพี่ จริงๆผมก็มีเหมือนกันนะพี่ พี่ยุทธอยู่กับเรามานานมากๆพี่ยุทธเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำครอบครัวข่าวเรื่องเล่าเช้านี้มาก่อนครอบครัวข่าวนะครับ
ครับ
แล้วพอพี่ยุทธคุยข่าวให้เราเข้าใจ เราก็ลอกพี่ยุทธมาเป็นเรื่องเด่นเย็นนี้ในสมัยนั้น นะครับ สำหรับเรื่องเล่าเช้านี้ในปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ยุทธครับ
เป้าหมายของ ข่าวจริงๆช่องสามทุกรายการนะ
ครับ
ก็คือก็ต้องเป็นที่หนึ่งในช่วงเวลานั้น เพราะเราคิดว่าไม่มีที่สำหรับที่สอง ทุกรายการของข่าวหลักทุกช่วงข่าวเนี่ย ก็ก็ต้องพยายามยืนให้เป็นที่หนึ่ง เพราะเชื่อว่า ถ้าเราเป็นที่หนึ่งเนี่ย ลูกค้าก็ต้องลงโฆษณาก่อน เพราะที่สองก็เหนื่อยละ เพราะฉะนั้น เค พี ไอ ของพวกเราก็คือที่หนึ่ง ข้อต่อมาก็คือปรับปรับก็คือตามสถานการณ์แหละ จะเห็นว่าช่องสามเราเป็นช่องเดียวที่ ที่มีข่าวที่ หลากหลาย ถ้าคุณดูเรื่องเล่าเช้านี้เที่ยงวันทันเหตุการณ์เรื่องเด่นสามมิติ มันจะเหมือนอยู่คนละช่องเลย
ครับ
ช่องสามตามติดข่าวกับสุชาดานิ่มนวล พบกันเร็วๆนี้ ครอบครัวข่าวสามเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเฟิร์นครับสุชาดานิ่มนวลครับเรียนเชิญครับ อ่านกับพี่ยุทธแล้วนี่ในกรรมกรข่าวแล้วก็ตอนช่วงเย็นๆมีหลังเรื่องเด่นเย็นนี้เนาะคุณเนาะ
อ๋อ อ๋อเป็นการฝึก
ครับผม ครับ
ฝึกสไตล์ของช่องสาม ก็คือกำลังฝึกให้เขา คำพูดเนี่ยผมยังอยากให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คล้ายกับ เรื่องเล่าบ้างก็คือ ประมาณว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ประมาณบ่ายบ่ายสามโมง
ครับ
ให้เกิดขึ้นวะอะไรประมาณนั้นน่ะ มันจะต้องไม่ใช่เป็นรูปแบบที่ เฉยๆอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นอะไร
ยืนข้างๆพี่ยุทธกับพี่อาร์มเนี่ยค่ะ ตื่นเต้นกว่าหนูอ่านข่าวอีกค่ะ
ยืนข้างๆเราสองคนตื่นเต้นเลยครับ
อ่ะ
คลายความตื่นเต้นอีกสองคนไหมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ที่กลับมาทำงานใหม่นะครับคุณกรรชัยกำเนิดพลอยครับจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับ คุณคุณหนุ่มเจนนั่นนี่ครับคุณหนุ่มเจนเขาบอกอยู่ข้างผมตื่นเต้นเผื่อคุณหนุ่มคลายความตื่นเต้นให้คุณเฟิร์นหลังจากรายการเที่ยงวันโหนกระแสเป็นคุณเฟิร์นครับ คุณได้ดูคุณเฟิร์นตอนช่วงคุณไม่สบาย
ครับ ยังไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นเลยครับตอนนี้แต่เห็นน้องเฟิร์นทำกับพิยุทธ์อยู่ตลอดครับก็
ครับ
น่ารักครับ
ครับ
น้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เก่งมากด้วยครับ
ถ้ากรรชัยชมว่าน่ารักนี่น้อง ขอเล่น
ครับ
ครับคุณหมวยเป็นไงครับเห็นผลงานของน้องแล้ว
น้องเก่งมากๆค่ะก็เจอน้องก็ให้กำลังใจน้องตลอดอะค่ะก็ดูตั้งแต่วันแรกที่จัดกับพี่ยุทธเลย
ครับ ใช่ผมก็เห็นเก่งมากเลยเนาะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
ครับผมแล้วก็พัฒนาการดีมากจริงๆแล้วตอนนี้ดูผลงานของน้องได้ยังไงบ้างครับน้องเฟิร์นครับ
ค่ะก็สำหรับรายการช่องสามตามติดข่าวก็จะเริ่มปีหน้านะคะที่ให้ดูอา teaser ไปเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าตอนนี้เฟิร์นก็ทำรายการ talk ตอนเย็นทางออนไลน์ของช่องสามนะคะก็คือรายการคุยข่าวสามค่ะก็จะคุยกับนักการเมืองทุกวันเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วด้วย
ครับ
การเมืองก็จะเข้มข้นติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะหกโมงเย็นหลังรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
อันนี้คือตอนนี้เลยครับคุณหนุ่มคุณหมวยครับแล้วก็แต่ว่าหลังจากวันที่หนึ่งมกราคมไปแล้วหน้าจอทางช่องสามดูผลงานของน้องเฟิร์นนะครับพี่ยุทธครับ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับทางช่องสามกับช่องสาม
ตามติดข่าว
ตามติดข่าวนะครับส่วนเที่ยงวันทันเหตุการณ์ปีหน้าเป็นยังไงบ้างครับคุณกรรชัยคุณหมวยครับ
ก็อย่างที่พี่ยุทธบอกแหละครับว่าก็จะเอ่อเป็นเรื่องของชาวบ้านนะครับก็เป็นสไตล์เป็น character ของเที่ยงวัน นะครับก็จะมีอัปเดตข่าวชาวบ้านมากขึ้นเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
ครับผมครับ พี่ลีดแบบหัวเราะแบบถูกใจมากเลยคุณหมวยครับเป็นไงครับปีหน้าเห็นบอกมีอะไรจะปรับใหม่เยอะนะครับถึงแม้เป็นรายการที่ทำงานทุกวันก็ต้องหาการพัฒนาการขึ้นมาอีกครับ
ค่ะพี่หนุ่มก็จะบอกเสมอเลยค่ะว่าเราต้องไม่หยุดนิ่งอะค่ะเราก็จะต้องก้าวแล้วก็เอ่อภาคต่างๆเนื้อข่าวต่างๆแหล่งข่าวก็คือความครบความรอบด้านแม้ว่าจะเป็นเรื่องชาวบ้านแต่พี่หนุ่มก็จะย้ำกับทีมเสมอเลยนะคะว่าเราก็ต้องนำเสนอทุกแง่มุมอะค่ะให้คนดูได้ประโยชน์จากเรื่องเล็กๆที่จริงๆแล้วเรื่องชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
เราโดนฟ้องบ่อยนะครับโดนฟ้อง
จะนำมาสรุปนะฮะย้อนให้ฟังเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยถึงตรงไหนแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเหมือนกับเราเล่าข่าวให้ฟังกัน
ครับ
ครับ
มีเยอะขึ้นด้วยครบทุกมุมของข่าว
ทุกมุมฮะทุกมุมครับ
นะครับอาจจะมีเรื่องของบันเทิง
บันเทิงด้วย
มีเรื่องเศรษฐกิจมีคุณบัญชาชุมเจเวศอยู่กับเราที่นี่ด้วยครับสวัสดีคุณบัญชาชุมเจเวศด้วยนะครับอยู่ทางด้านนี้ด้วยหรือว่าเรื่องอื่นๆเรื่องกีฬากีฬาอะไรต่างๆของคุณก็แบบสามารถที่จะแบบพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่ในช่วง
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที เราจะมีรายการใหม่ครับผมรายการหนึ่งในครอบครัวข่าว วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกสำหรับ สมาชิกครอบครัวข่าวท่านใหม่แต่รุ่นใหญ่มากกับรายการที่มีชื่อว่ารุ่นใหญ่วัยเสี่ยงครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีและอาจารย์จตุพลชมพูนิชครับ
รายการที่รู้ลึกรู้จริงเป็นเพื่อนที่รู้ใจของชีวิตวัยเก่าที่จะทำให้คุณเกษียณอย่างมีคุณภาพและมีพลังอย่างเซียน
หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เตรียมพบกับเซียนจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองช่องสาม
สิบสี่นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับพบกับ อาจารย์จตุพลชมพูนิชครับและตุ๊กดวงตาตุงคมณีครับผม นี่คือสมาชิกครอบครัวข่าวของเราครับและเปิดตัวที่นี่เป็นวันตรงกลุ่มเป้าหมายเลยครับเราจะมีข่าวสำหรับวัยที่เรียกว่าวัยเซียน หลายๆคนนึกว่าวัยเซียนเป็นอย่างไรถ้าเป็น คนไทยเชื้อสายจีนครับคุณหนุ่มก็จะเป็นแบบเหมือนกับอายุเกินเกษียณไปแล้วรู้เรื่องแต่เราต่างๆเยอะอย่างคุณหนุ่มเกินหกสิบก็จะเป็นเซียน คุณต้องเป็นเซียนนะพี่ยุทธหรือว่าอะไรเงี้ยเชื่อผมคุณหนุ่มเป็นเซียนด้านไหนครับ เป็นเซียนที่รู้เรื่องชาวบ้านอะไรต่างๆเยอะแยะและเจาะลึกนะครับแก้ปัญหาต่างๆได้ เราจะมีรายการใหม่ครับผมรายการหนึ่งในครอบครัวข่าว วันนี้ขออนุญาตเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกสำหรับ สมาชิกครอบครัวข่าวท่านใหม่แต่รุ่นใหญ่มากกับรายการที่มีชื่อว่ารุ่นใหญ่วัยเซียนครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีและอาจารย์จตุพลชมพูนิชครับ
รายการที่รู้ลึกรู้จริงเป็นเพื่อนที่รู้ใจของชีวิตวัยเก่าที่จะทำให้คุณเกษียณอย่างมีคุณภาพและมีพลังอย่างเซียน
หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เตรียมพบกับเซียนจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองช่องสาม
สิบสี่นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับพบกับ อาจารย์จตุพลชมพูนิชครับและตุ๊กดวงตาตุงคมณีครับผม นี่คือสมาชิกครอบครัวข่าวของเราครับและเปิดตัวที่นี่เป็นวันแรกสำหรับรุ่นใหญ่วัยเซียนครับพี่หนุ่มครับครับผม ทั้งสองท่านอยู่หลังรายการโหนกระแสลำบากใจอะไรไหมครับ
ไม่ลำบากค่ะ เพราะว่าเราได้กระแสมาจากเขาแล้ว <laughs> อิงเขาหน่อย
ครับผมขอบพระคุณพี่ตุ๊กแล้วก็อาจารย์จตุพลครับมาให้เกียรติครอบครัวข่าวของเราแล้วก็มาทำรุ่นใหญ่วัยเซียนครับมีอะไรอยากจะบอกพวกเราในวันนี้ครับ
ค่ะ เป็นเกียรติมากๆเลย เพราะว่าเรือเวทีไปนานมาก ยี่สิบ ปีนะคะ ที่ไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกร แต่เมื่อก่อนนี้ดิฉันก็ไม่เบาหรอกนะคะ อ่า นะคะ
ปกติก็เลยเบาหวาน
จนกระทั่งจนไม่ใช่ <laughs> เบาหวานไม่เอา
ไม่ใช่เหรอฮะ
อ่ะเราเก็บประสบการณ์ชีวิตมาจนกระทั่งเราเป็นเซียนไงตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เขาให้เราเป็นเซียนอาจารย์ซึ่งอายุเราก็ได้แล้วไงใช่ไหมคะ
โอเคฮะ ใช่แล้วเราเริ่มย่างสี่สิบ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าคนตอนนี้เขา classify แล้วว่าคน สี่สิบ เนี่ยคือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ก็เหรอ
ผู้ใหญ่แล้วนะ สี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยดิฉัน เจ็ดสิบเอ็ด แล้วดิฉันดิฉันว่าดิฉันก็ยังแน่อยู่อ่ะ อ่า
สี่สิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด แล้วค่ะ <laughs> ทำไมไม่ต้องตกใจ
ถือว่าเป็นเซียน ถือว่าเป็นเซียนครับเจ็ดสิบเอ็
เชื่อ
<laughs> ก็
ดไม่น่าเชื่อนะ
เชื่อ
ก็เป็นคนที่ทำตัวให้เป็นเซียนในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ประกาศข่าวกับทุกๆรายการของทางช่องสามวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ ติดตามทุกรายการนะครับทางช่องสามของเรารวมถึงอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านยังอยู่นะครับท่านสื่อมวลชนที่จะรอสัมภาษณ์ในช่วงท้ายกลับมาที่ผังรายการสักนิดหนึ่งครับ